รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะแพท Pasberry ค่ะ
สวัสดีครับจตุพลชมพูนิชครับกับช่วงเวลาดีๆของครอบครัวนะครับตั้งแต่เวลา 9:25 น. จนถึง 9:50 น.ทุกวันพุธทางททบ 5 ครับ
ค่ะกับความทรงจำดีๆของความรักนะคะที่จะเก็บไว้ใน Memory ความสุขคุณผู้ชมกับรายการ Love Memory ค่ะนะคะอาจารย์วันนี้เราอยู่ที่หลังสวนค่ะ
Love Memory ครับ ครับ
โรงแรม Hotel Muse ค่ะ
Hotel Muse
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่านมนะฮะแต่ว่าแปลว่านางฟ้า
ไม่ใช่ค่ะ แปลว่านางฟ้าเป็นภาษา
โรงแรมสวยงามมาก
อะไรคะนางฟ้า
เป็นภาษากรีก
เป็นภาษากรีซใช่ไหมคะแล้วข้างในนี้เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์อะไรคะอาจารย์
สไตล์ยุโรปครับโบราณอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของทางยุโรปที่ส่งมาจากวัดไหนไม่ทราบเนี่ย
แถวๆนี้แหละค่ะแถวๆนี้แหละค่ะเป็นสิริมงคลจริงๆเมืองไทยเราก็แบบนี้แหละอาจารย์
อันนี้เป็นสิริมงคล ครับ ใช่
นะคะใครมาก็ได้นะคะแถวๆนี้นะคะ บ้านเลขที่ 55/555
โอ้ย เลข 5เป็นเลขที่ดีนะครับเป็นเลขคุณธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
รักความสงบและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
ดีมาก
หัวเราะกันทุกวันนี้คือรักความสงบนะคะอาจารย์
ใช่ใช่
นะคะวันนี้มีประเด็นคำถาม2คำถามค่ะ1นะคะให้อาจารย์เลือกเอาระหว่างอาจารย์เป็นคนสุดท้ายของเขา
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือให้อาจารย์เลือกเอาว่าอาจารย์เป็นคนที่เขารักมากที่สุด
แสดงไอ้คนสุดท้ายเขาเราก็ไม่ใช่เขาไม่ได้รักมากที่สุดหรอก
อาจจะไม่ได้รักมากที่สุดอาจจะแบบ
อาจจะไม่ได้รักใช่ไหม
ค่ะ
งั้นผมขอเลือกเป็นคนสุดท้าย
อืม
เจอดีๆมาเยอะแล้วก็เจอแบบอย่างนี้บ้างจะได้แบบ นะ มองตากันรู้เรื่องไปเลย
ค่ะ คำถามอาจารย์ตอบงงมากไปฟังคนอื่นดีกว่าว่าเขาจะตอบว่ายังไงค่ะช่วง Secret of Love ค่ะ
ครับ
ช่วง Secret of Love
เป็นคนที่เขารักมากที่สุดครับ เพราะว่าดีกว่าคนสุดท้ายครับ ถึงเขาจะเป็นคนสุดท้ายแต่เขาอาจจะไม่รักที่สุด
ขอเลือกเป็นคนสุดท้ายของเขาค่ะเพราะว่า เขาจะอยู่กับเราไปตลอดแล้วเขาก็จะรักเราเป็นคนสุดท้ายของเขาค่ะ
คนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็แบบ มันจะได้แบบยังไงอะแบบมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนสุดท้ายของเขาค่ะ เพราะว่าจะได้รักเรานานๆ แล้วก็แบบ จะได้ไม่มีคนอื่น
ก็จะเลือกเป็นคนสุดท้ายค่ะ เพราะว่า คนสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเขาจะรักเราหรือไม่รักก็ขอให้เป็นคนสุดท้ายของเขาดีกว่า
เป็นคนสุดท้ายค่ะ ก็บางทีการที่เราเป็นคนที่เขารักมากที่สุดเขาอาจจะไม่ใช่คนสุดท้ายของเขาก็ได้
ก็ขอเป็นคนสุดท้ายค่ะเพราะยังไงอยู่กับเขาเขาก็ไม่จากเราไป
คนสุดท้ายของเขาครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่รักมากที่สุดเนี่ย ยังไงเขาถ้าเกิดเขาไม่รักเราแล้วอ่ะเขาต้องมีคนอื่นอยู่ความรักมันไม่ได้มีที่สุดหรอก แต่คือว่าถ้าเกิดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยคือเขาไม่มีใครอีกแล้วครับมันมีแค่เราคนเดียวเนี่ยสุดท้าย
ขอเป็นเลือกเป็นคนสุดท้ายครับ ก็เพราะว่าแบบ ความรักมันไม่มีที่สิ้นสุดนะ ยังไงก็ขอเป็นคนสุดท้ายไว้ก่อนดีกว่าจบที่ตรงนั้นนะ
เป็นคนสุดท้ายของแฟนค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเราเป็นคนสุดท้ายของแฟนแฟนก็คือเขาจะอยู่กับเราแต่ถ้าเป็นคนที่แฟนรักเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราเพราะว่าบางทีคนที่เรารักอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันไปจนวันตายก็ได้
หลากหลายความคิด คนเราเนี่ยก็ต่างคนต่างคิดนะครับมันจะคิดเหมือนกันไม่ได้
แต่แพทก็ไม่เอาหรอกค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเป็นคนสุดท้ายที่เขารักมากที่สุดดีกว่าที่ถ้าเกิดเขาอยู่กับเราแต่เขาไปรักคนแรกอ่ะแล้วเราก็จะรู้สึกพะวงไปตลอดนะอาจารย์ทำไมไม่รักเราคนสุดท้ายมากที่สุดล่ะ
โอ้โหแล้วเขารักคนแรกนี่ก็ต้องย้อนไปอีกเป็น10นะกว่าจะถึงคนแรกอ่ะ
ไม่เป็นไรผู้หญิงอะรับได้แต่ถ้าเป็นอาจารย์อะ ย้อนอีก10 คน
ผมรับมาเยอะแล้ว
ค่ะอาจารย์ช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นสาวสวยซึ่งน่ารักมากแล้วก็โด่งดังมากด้วยกับเวที The Star 6 ค่ะ
คือมันต้องแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาดูแลเราได้
มีความรู้สึกนะ
ใช่มันต้องแบบทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบเขาชอบเราจริงๆ
อ๋อ
น้องเกรซค่ะนวัชกมลนะคะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะช่วง Love Memory ค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry ช่วง Love Memory
สวัสดีค่ะเกรซเดอะสตาร์ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับมุมมองความรักของเกรซกันค่ะ
ค่ะแล้วคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับน้องเกรซเดอะสตาร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเกรซเดอะสตาร์ปี 6 ถามน้องเกรซเกี่ยวกับเรื่องความรักมีความทรงจำที่ดีๆกับความรักบ้างไหมคะ
ความทรงจำที่ดีๆเหรอคะ
ค่ะ
มีความจริงมีเยอะเลยด้วยเพราะว่าแบบเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่ามันต่อเนื่องมาจากตั้งแต่ตอนเด็กๆคือ เกรซกับพี่ชายเกรซเนี่ยคืออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทะเลาะกันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือไม่รู้เป็นอะไรคือพี่ชายเกรซจะชอบแกล้งหนูแล้วหนูก็จะไม่ยอมก็จะแบบ
อืม
ก็จะต่อสู้สุดฤทธิ์ดิ้นรนแบบว่า
ค่ะ
ปัจจุบันยังเป็นอยู่ไหมฮะ
เป็นอยู่ไหม
คือตอนนี้ไม่เป็นแล้วค่ะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักพี่ชายคนนี้คือแกรู้สึกว่าแบบแกไม่ชอบพี่ตัวเองมากเลย
อ่า
อืมอืมอืม
ทำไมเขาต้องมาแกล้งเราตลอดเวลาด้วยอ่ะ
อืม เป็นเรื่องปกติของเด็กๆเนาะ
คือ ตกลงเราเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า <laughs> เราเป็นศัตรูกันหรืออย่างเงี้ยแล้วแบบมีอยู่วันหนึ่งคือทะเลาะกับแม่แรงมากคือ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเรื่องแบบเรื่องจุกจิกในบ้านนะคะ
อืมอืม
ซึ่งแบบวันนั้นแม่แบบไล่ลงจากรถคือแบบกำลังขับรถอยู่แล้ว
โอ้
คือแม่หนูจะเป็นคนดุแต่ว่าท่านคือรักก็รักใจหายคือ
ค่ะ
อืม
โหดก็โหดใจหายอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วพี่ชายหนูบอกว่าเกดไป เดี๋ยวพี่แลนไปด้วย
อืม
เ
อืม
เนี่ยแล้วก็จูงมือหนูลงจากรถแล้วก็ไปยืน
อ
ค่ะ
ร้องไห้กันอยู่ข้างรถ
เออ
ยืนสองคน
แบบ
อืม
เป็นการพิสูจน์เลยว่าไม่ทิ้งเรา
ค่ะ
ใช่คือแบบพี่แกไม่ทิ้งแกคือแบบพยายามคือความจริงเขาก็ช่วยเหลือเรา
อืมอืม
อื
ค่ะ
ตลอดเท่าที่เขาทำได้แต่พอดีว่าเราทำไมต้องมาแกล้ง
ม
ค่ะ
เราด้วยแต่เขาแกล้งด้วยความรักแกล้งด้วยแบบว่า
เอ็นดู
เขาเอ็นดู
อืม
เรา
น้องคือแบบเขาโตกว่าเรา2 ปีแล้วทีนี้แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
น้องเด็กๆนี้ก็ชอบหยิกชอบเล่นชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกดีกับพี่เลย
อืม
รู้สึกดีมากรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่คิดว่าเราจะมีพี่ชายคนนี้อะ
นอกจากพี่ชายนอกจากคุณแม่แล้วเคยประทับใจใครบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ปลื้มมีอยู่หลายคนก็ชอบแบบว่าคือจะเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่แบบดูแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อื
ค่ะก็จะแบบ
อืม
ม
แอบปลื้มแต่ว่าไม่ถึงว่าจะแบบชอบมากขนาดแบบ
ค่ะ
อืม
คิด
อันนี้คือสเปคด้วยหรือเปล่าเป็นสเปคด้วยหรือเปล่า
สเปคสเปค
สเปคคือต้องอบอุ่น
สเปคหลัก
อ่ะถ้าเกิดมันมาแบบว่าลุยลุย
เท่านั้น
ลักล็อกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เลยเหรอ
ๆคือมันต้องแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาดูแลเราได้
มันเป็นความรู้สึกนะ
อืม
ใช่มันต้องแบบทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบเขาชอบเราจริงๆแบบเขารักเราจริงๆ
ค่ะ
แล้วรูปลักษณ์ภายนอกเกี่ยวไหมระหว่างเซอร์เซอร์กับสำอางอะไรเงี้ยครับ
คือ ก็แล้วแต่ค่ะ
ขอให้อบอุ่นไว้
ขอให้นิสัยดีขอให้รักแม่เราขอให้รักครอบครัวเราแล้ว
เออ
อืม
ดูแลคือหนูแบบตั้งกฎไว้เลยบอกว่าแบบต้องคุยคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ประมาณแบบหลายปีเลยอะประมาณ 2-3
ค่ะ
เหรอ
ปีถึงจะแบบเรียกว่าแฟนเลย
อืม
แล้วความรักครั้งแรกล่ะครับ
ความรักครั้งแรก
อือฮึ
ก็มีบ้างก็จะเป็นสมัยเด็ก
สมัย
อืม
อือฮึ
ๆสมัยแบบประถม
ค่ะ
แล้วฮะตอนนั้นรู้เรื่องเหรอ
ค่ะ ก็จะเป็นเพื่อนล้อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แย่ไปแย่มา
ค่ะ
แย่แย่ไปแย่มา
รู้อะไร
ช่วงประถมนั้นผมวิ่งไล่เปิดกระโปรงเพื่อนอยู่ฮะ
ค่ะ อ่ะจริงๆแต่เด็กผู้ชายถ้าเขาพูดมา
เป็นไหม
จริง
หนูไม่เคยไม่
เป็นไหมเป็นไหม
ๆหนูจะไม่ชอบคนแบบนี้
เปิดกระโปรง
เอา
ใช่ดึงเปียนอย่างนี้
ผมสงสัยมันมีอะไร
ค่ะหมายว่า
อะไร
อืม
เราชอบเขาหรือเปล่าอาจารย์เราถึงได้เปิดกระโปรงเขา
ก็มีส่วนนะถ้าไม่ชอบก็ไม่เปิด
ส่วนมากใช่ไหมคะ
จะไม่ค่อยมีใครกล้าแกล้งเกส
อืม
อ๋อ
คือเพราะว่าเกสเป็นแบบเด็กโหดอะไร
โอ
แก่งแก่งหน่อยอะไรอย่างนี้ป่ะ
อย่างงี้ จะแก่น
้
เอ้าไม่ตรงข้ามกับความรู้สึกพี่แพทย์เลยนะเหมือนจะได้เป็นเด็กเรียบร้อยอย่างนี้หรือเปล่าอืม
อืม หวานหวาน อืมจริงๆซนใช่ไหม
อืมหนูไม่ใช่คนอย่างนั้นจริงๆหนูซนมากแล้วจะเป็นคนลุยๆมากคือตั้งแต่เด็กๆก็คือจะมีแต่เพื่อนผู้ชายซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืมและนี่คือที่บอกว่าประถมนี่ประทับใจคือมีคนที่แอบชอบอยู่
อืม
เราชอบเขาหรือเขาชอบเรา
เขาชอบเรา
เขาชอบเรา
แต่บางทีก็แบบว่าเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
อ๋อแล้วอายสิเวลาเพื่อนเราก็อายสิก็เขิน
ก็เขิน ก็เขิน
อืม
ค่ะเขาชอบเราเขาแสดงออกยังไงคะเอาดอกไม้มาให้หรือยังไงหรือพูด
ซื้อขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
บางทีก็จะมีแบบจดหมายเด็กๆอะค่ะแบบ
อืม
อืม
โตขึ้นมานี่มีไหมคะแบบนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลย
<laughs> โตขึ้นมานี่เงียบกริบ
นี่
เออ
<laughs> ค่ะน้องเกรซคะมีคำถามคำถามหนึ่งอาจจะตอบยากหน่อยให้เกรซเลือกระหว่างว่าเกรซเนี่ยเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายของผู้ชายคนนี้
อือ
หรือเกรซเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายคนนี้รักมากที่สุด
คือต้องแบ่งเป็นสองกรณีคือถ้าเป็นกรณีที่เป็นคนที่รักเรามากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็คืออาจจะแบบ คบอยู่อะไรอย่างนี้คุย
อ่า
ค่ะ
กัน
อ่า
ค่ะ
ดูใจแต่ถ้า
อ่า
อืม
เกิดว่าจะถึงต้องแบบแต่งงานหรือว่าต้องใช้ชีวิตด้วยกัน
อืม ค่ะ
ก็จะต้องเป็นคนสุดท้ายค่ะ
อ่าถ้าย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวของความรักในอดีตได้จะแก้ไขเรื่องอะไรบ้างคะ
อืม
คือชีวิตเกตคืออยู่กับคุณแม่ตลอดคือ
อืมค่ะ
แม่เป็น single mom แล้วแม่คืออยากเห็นลูกที่จะเติบโตขึ้นมาแบบ
อืม
ดูดีเป็นที่รักอะไร
อืม
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหนูก็ดันเป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออก
อืมอืม
ไม่ชอบ
อืม
อะไร
รักแต่ไม่แสดงออก
รักแต่ไม่แสดงออกคือบอกว่ารักแม่แต่ว่าแม่บอกว่า
ค่ะ
อยากให้ลูกเนี่ย มีวันที่เหมือนเด็กผู้หญิงคนอื่นเขาได้ไหม
อื
อืม
มีแบบ
ม
ขึ้นเวที
ค่ะ
อืม
ทำเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรำหรือว่าซึ่งไม่หนูไม่มีอะไรให้แม่แบบนั้น
ค่ะ
เห
เลย
อืม
รอ
คือหนูอยากย้อนเวลากลับไปที่แบบ อยากจะลองชอบอะไรแบบนี้บ้าง
นิยามความรักของน้องเกรซ
เป็นน้ำอะค่ะน้ำคือเขาจะเข้ามาหาเราในหลายสถานะ
อืม
ตั้งแต่เกิด จนตายอะ
ขาดไม่ได้ด้วยนะ
อืม
คือใช่คือเราจะมีน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเขาร้อนมันจะทำให้เราไม่มีความสุขเย็นเกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ อืม
ไม่ได้
นะ
อืม
ใช่ถ้าเกิดเป็นสายน้ำที่แบบคอยหล่อเลี้ยงเราคอย
อืม
ให้เรามีความสุขให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเนี่ย
ครับ
น้องเกรซมีของขวัญอะไรที่คนที่แฟนคลับหรือคุณแม่ที่ให้และประทับใจมากที่สุดไหมคะ
จะเป็นเสื้อผ้าของคุณแม่
ค่ะ
อืม
คือความจริงแม่ก็ไม่ได้ให้อะค่ะบางทีหนูก็ขโมยมาใส่เอง
ค่ะ อันนี้คือเป็น
เหรอใส่กันได้เหรอ
ใส่กันได้คือเสื้อผ้าตั้งแต่แม่ยังสาวๆหรือว่าแบบที่
อ๋อ
ค่ะ
ปัจจุบันแม่ใส่อยู่บางทีหนูก็จะเอามาใส่เอง <laughs> เพราะ
อ๋อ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  เหรอ
อันนี้คือ
หนูรู้สึกว่าหนูมั่นใจเวลาใส่ชุดแม่
ค่ะ ค่ะน้องเกรซคะช่วงนี้มีผลงานอะไรฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
ซิทคอมซีรีส์เป็นข่าวค่ะทางช่อง 3
ครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเกรซมากค่ะอุตส่าห์มาร่วมพูดคุยกับเราในมุมมองแห่งความรักนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้อยู่กับทางรายการของเราวันนี้อายุ 19 เองนะครับ แต่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องความรักได้อย่างไม่น่าเชื่อ อาจจะว่าแค่เรื่องความรักเหมือนน้ำนี่ก็ ได้แง่คิดไปเยอะเลยทีเดียวครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเกรซมากนะคะอุตส่าห์มาร่วมพูดคุยมุมมองความรักกับเรานะคะวันนี้พี่แพทย์มีผลิตภัณฑ์ดีๆของ
อืม
Pasberry มามอบให้ด้วยค่ะนี่ค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะคะและช่วงต่อไปค่ะพบกับช่วง Trip of Love ค่ะ
ความรักเนี่ยมันเริ่มมีเงื่อนไขปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
ถูกต้อง
ความห่างเริ่มเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
เราเริ่มทำงานเยอะขึ้นเริ่มห่างกัน
เป็นน้ำอะค่ะน้ำคือเขาจะเข้ามาหาเราในหลายสถานะเราจะมีน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตตลอดเวลา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาร้อนมันจะทำให้เราไม่มีความสุขเย็นเกินไปก็ไม่ดีนะ
ไม่ได้
อืม
ใช่ถ้าเกิดเป็นสายน้ำที่แบบคอยหล่อเลี้ยงเราให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเนี่ย
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry
ช่วง Tip of Love
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Trip of Love นะครับก็พาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับสวนหนังสือเจริญกรุงครับสำหรับใครที่มีแฟนหรือมีเพื่อน หรือใครก็แล้วแต่ที่รักในการอ่านหนังสือครับก็อยากจะแนะนำสถานที่ที่นี้เลยครับเพราะว่าในนี้มีหนังสือมากมายหลายสไตล์ให้คุณอ่านนะครับแล้วก็ยังมีมุมเล็กๆน่ารักน่ารักเหมาะกับการมาอ่านหนังสือแบบเงียบๆสบายๆกันด้วยครับว่าแล้วนะครับเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ห้องสมุดสวนหนังสือเจริญกรุงแห่งนี้นะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2549 ครับ โดยมีนายแพทย์พิชัยตั้งศิลป์กรรมการผู้จัดการบริษัท Peace and Peace จำกัดเป็นผู้ก่อตั้ง โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือ ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่เยาวชนและประชาชน ภายใต้ความมุ่งหวัง 3 ประการครับ 1. คุณภาพ 2. สุนทรียภาพ และ 3. มิตรภาพครับ สำหรับการไปเข้าห้องสมุดที่อื่นนะครับคุณอาจจะต้องเสียการสมัครเข้าเป็นสมาชิกครับแต่สำหรับที่นี่นะครับไม่ต้องเสียการสมัครเป็นสมาชิกแม้แต่บาทเดียวเลยเพียงแค่คุณมานะครับแล้วก็เซ็นชื่อที่สมุดนี้นะครับครบตามจำนวน6ครั้งครับคุณก็จะได้เป็นสมาชิกฟรีๆกันเลยครับและตอนนี้ก็มาครั้งแรกยังไงก็ต้องเซ็นครับ1ลายเซ็นก็ยังดี เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับข้างในมีอะไรบ้าง เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับก็ว่าถ้าเกิดได้หยิบหนังสือเล่มที่เราชอบมาสักเล่มนะครับรับประกันได้ว่าวันนี้อ่านเพลินทั้งวันแน่ๆครับ คุณผู้ชมครับอ่านหนังสือจนเพลินเลยครับลืมไปเลยว่าตอนนี้ตัวเองเริ่มรู้สึกหิวขึ้นมาแล้วครับในวันนี้นะครับก็มาแถวแถวถนนเจริญกรุงครับก็ว่าเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของก๊อฟนี้นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านนายพลครับผมอันนี้หน้าตาน่ารับประทานมากๆจริงๆครับแต่ถ้าจะอร่อยสมชื่อจริงๆหรือเปล่าขออนุญาตแอบชิมนิดนึงดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากจริงๆครับแตกต่างกันเลยกับอย่างก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่อื่นเพราะว่าที่นี่แบบโหมีไข่มาเป็นชิ้นๆอยู่ด้านบนเห็นจะๆเลยว่าไข่เขาใส่มาแบบไม่อั้นจริงๆแล้วรสชาตินี้ยังไม่ทันได้ปรุงนะครับยังอร่อยขนาดนี้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถปรุงแต่งเอาเองได้เช่นเดียวกันครับแต่ที่นี่นะครับไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เพราะว่ายังมีเมนูอีกหลากหลายเมนูให้คุณผู้ชมได้ทดลองเลือกกันเอาเลยครับที่นี่ดารามากันเยอะมากๆครับและอาจารย์เชนจตุพลนะครับก็ยังเคยมาที่นี่เรามีหลักฐานยืนยันเช่นเดียวกันครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของก๊อฟแล้วครับยังไงก๊อฟก็จะขอตัวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แสนอร่อยจานนี้ให้หมดก่อนดีกว่าครับสัปดาห์หน้านะครับก๊อฟจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry
ค่ะเป็นไงคะ Trip of Love
สุดยอด
เขาเข้าใจภัยหาสถานที่เนาะ
ครับ
ทั้งน่ารักทั้งดูแบบว่าหลากหลายอารมณ์อะค่ะอาจารย์
ใช่คือจริงๆแล้วสถานที่ไม่สำคัญเท่ากับคนที่ไปด้วยแต่ถ้าคนที่ไปด้วยดีสถานที่ดีมันยิ่ง
ใช่
double ดีและคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะแนะนำสถานที่ดีๆให้กับทางรายการนะครับว่าเป็นสถานที่โรแมนติกโอ้ไปแล้วทำให้รักหวานชื่นอาหารอร่อยสถานที่ดีแล้วก็แนะนำมาได้ที่แฟนเพจของทางรายการ Love Memory ครับ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราน้องเกรซนะคะก็มาให้มุมมองความรักที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะวันนี้ให้อาจารย์ฝากถึงความรักของเด็กๆบ้างสิคะค่ะ
ความรักเนี่ยมันเกิดได้ทุกเพศทุกวัยครับ มันไม่เลือกเวลาและสถานที่ถ้าหากว่าความรักมันเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยมันจะหยุดยากแต่ถ้าคนมีประสบการณ์เนี่ยอย่างผมอย่างคุณแพทเนี่ยสบาย เพราะเราเป็นผู้ใหญ่เรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่เด็กๆเนี่ยบางทีพอรักแล้วเนาะ แล้วพอผิดหวังไม่ได้ความรักมาเนี่ยคิดว่าโลกนี้มันปิดประตูมันปิดทุกบานหาทางออกไม่ได้
อืม อืม
ถ้าเราไม่มีคนรักเราจริงๆสักคนหนึ่งหันไปมองรอบๆตัว
ค่ะ อืม
ยังมีคุณพ่อคุณแม่ยังมีเพื่อ่นยังมีคนที่รักเราอยู่อย่างน้อยก็รักมาตั้งแต่เกิดและจนกระทั่งปัจจุบันและยันอนาคต
ใช ค่ะ ใช่ วันนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลาย ๆ ท่านก็มีความสุขกับรายการเราเหมือนกันนะคะ
ครับ
กลับมาพบกับเราใหม่ทุกวันพุธค่ะ 9:25 น.จนถึง 9:50 น.ค่ะกับรายการ Love Memory ทางททบ 5 แพทย์และอาจารย์เชนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ